ปิดตัวแล้ว Samsung Galaxy F52 5G ในราคาเริ่มต้น 9,700 บาท ใช้ชิปรองท็อป Snapdragon 750G หน้าจอมีค่ารีเฟรชเรท 120Hz ให้กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล เปิดตัวแล้ว Samsung Galaxy F52 5G ในราคาเริ่มต้น 9,700 บาท ใช้ชิปรองท็อป Snapdragon 750G หน้าจอมีค่ารีเฟรชเรท 120Hz ให้กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล ล่าสุดทาง Samsung ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในตระกูล F Series อย่าง Samsung Galaxy F52 5G ที่มีหน้าจอแสดงผลแบบ TFT ขนาด 6.6 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD Plus มีค่า refresh rate ระดับ 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 750G ให้แรมมาที่ 8 GB ส่วนรอมให้ไปที่ 118 GB รองรับหน่วยความจำเสริมแบบ micro SD card สูงสุด1 TB ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล กล้อง depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าเป็นแบบเจาะรู ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล มีทั้งหมด 2 สีคือ สีดำและสีขาวครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 25 วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy F52 5G เริ่มวางจำหน่ายในประเทศจีนก่อนเป็นที่แรกครับ โดยมีราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ 1,999 หยวน หรือประมาณ 9,700 บาทครับ ส่วนจะวางจำหน่ายที่ประเทศอื่นด้วยหรือไม่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ